กราบขอบคุณท่านประธานวุฒิสภาครับ จัตุรงค์ เสริมสุขสมาชิกวุฒิสภา วันนี้ผมมี เรื่องสำคัญที่เกี่ยวกับความสงบสุขของประชาชน มากราบเรียนหารือต่อที่ประชุม ขอภาพนะครับ ภาพดังกล่าวนี้เป็นการโฆษณา บอกถึงคุณแม่ บอกถึงท่านผู้ชราผู้สูงอายุ แก้ปวดข้อปวดเข่าปวดหลัง เป็นการโฆษณาที่มีข้อความและก็ภาพเห็นเด่นชัดเลยครับ เป็นอาหารเสริม ที่มุ่งหมายโฆษณาที่จะให้ ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่และเกษตรกรเข้าใจว่า มันเป็นยาที่จะใช้รักษาอาการปวดเข่าปวดข้อปวดเข่าปวดหลัง มีการปวดเมื่อยกระดูกกล้ามเนื้อตามร่างกาย นี่เป็นการส่อสื่อ ให้เข้าใจได้ว่ามันเป็นการ ใช้เป็นยารักษาโรคได้ นอกจากนี้นะครับขออีกภาพหนึ่งนะครับ มีข้อความ นอกจากรักษากระดูกเข่าปวดหลังเอวข้อปลายเส้นประสาทแล้วยังมีบอกว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็สามารถทานได้ แน่นอนครับ ทุกคนที่เห็นโฆษณานี้ต้องเข้าใจว่า มันเป็นยารักษาโรคให้หายเจ็บหายป่วย พี่น้องคนไทยเราที่อยู่ในวัยผู้สูงอายุ เป็นเกษตรกรทั่วประเทศมีหลายสิบล้านคนครับ ไม่น้อยกว่า20ล้านคนขึ้นไป แน่นอนครับโฆษณาขายเนี่ย ราคาหลายร้อยหลายพันบาท โกยเงินไป นับพันล้านบาท แต่ หน่วยงานของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุขอย.สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค ยังไม่สามารถที่จะกำจัด สิ่งเหล่านี้ออกไปได้ สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ที่มีความผิดเข้าข่าย ฉ้อโกงประชาชน ก็ยังไม่ได้มีการยึดหรืออายัดทรัพย์เงินหลายพันล้านบาทเงินหมื่นล้านบาทนั้น มาเป็นทรัพย์สินของหลวงอย.เคยเตือนไว้นะครับว่า อาหารเสริม ไม่ใช่ยารักษาโรค อาหารเสริมไม่ใช่ยาลดความอ้วน ไม่ใช่ยาเสริมสมรรถภาพทางเพศ ไม่ใช่ยารักษาเบาหวาน การโฆษณาว่าอาหารเสริมช่วยรักษาโรค ช่วยทำให้อกฟู อกใหญ่ ดักแป้งดักไขมัน เหล่านี้เป็นโฆษณาเป็นเท็จ 100% ผิดทั้งพรบคอมพิวเตอร์จำคุก5 ปี ผิดพรบอาหารจำคุก5 ปี แต่ที่น่าเสียดายมาก การโฆษณาเหล่านี้ ถือว่าเป็นโฆษณาที่ไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภค เป็นการสร้างความเข้าใจให้ประชาชนเข้าใจผิดในสาระสำคัญ ผิดพรบคุ้มครองผู้บริโภคเกี่ยวกับเรื่องการโฆษณา ท่านคณะกรรมการ ควบคุมการโฆษณาตามกฎหมาย ได้โปรดรับทราบรัฐบาลโปรดรับทราบไว้ด้วยครับ เงินที่ไม่สุจริตเหล่านี้ที่ผู้ประกอบการได้ไปนับพันนับหมื่นล้านบาทแล้วก็มีต่อเนื่องกันมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราไปต่างจังหวัดไปเปิดทีวีตามรีสอร์ทตามโรงแรมต่างจังหวัด จะพบว่าร้อยทั้งร้อยทั้งวันทั้งคืนมีแต่โฆษณาเกี่ยวกับยา แก้ปวดแก้รักษาเบาหวาน แก้ปวดข้อปวดเข่า ขายให้เกษตรกร แต่โทษจำคุกสำหรับการโฆษณาที่ผิดเหล่านี้ จำคุกแค่ไม่เกิน6 เดือน ใครก็ไม่กลัว รัฐบาลต้องตระหนักในสิ่งนี้ครับแก้ไขกฎหมาย จำคุกตลอดชีวิตไปเลย ในฐานะที่ผมเป็นสมาชิกวุฒิสภาจึงใคร่ขอกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา เพื่อให้รัฐบาลได้รับทราบแล้วก็ตระหนัก ที่จะทำงานเพื่อประชาชน ผมเป็นสมาชิกวุฒิสภาผม มีหน้าที่ดูแล รับใช้ประชาชนและบ้านเมือง เพื่อให้ประชาชนได้รับความสงบสุข สิ่งที่ผมนำกราบเรียนในวันนี้ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า กระทรวงสาธารณสุขและรัฐบาล จะตระหนักและเร่งดำเนินการแก้ไข เพื่อความสงบสุขของประชาชน กราบขอบพระคุณครับ